กูให้ไปกดเยอะ
โอ้ตัวนี้เด้อ
อืม
โอ้ตัวนี้ขอตัวนี้
ขอโต
ตอนนี้สี่หนุ่มนะครับ
กูเลยสวิตเลย
เฮ้ยน้ำมันอ่ะ
กำลัง
เอาตัวขาวมา
ขอตัว นี้กับตัวนี้
คุยกันเรื่องหุ่นยนต์นะฮะ
ตัวขาวมา
ว้ายเลเซอร์ไปซ้ำ
ด้วยเจ๋งนะน้องก้อยเจ๋งน้องเรน้องน้ำมนต์นะ
นี่เอาไป
เฮ้ย
ฮะ
เลือกเอาสูนะเลือกเอาสูเอาตัวเลือกนะเอา
หมดเอ้ยพอดีเลยกูก็
อะไรเลือกเอา
เออกูจับมาที่ตัว
นี่ก็
อ้าวทำไมแขน
แบบ
เลเซอร์
หาย
น้ำมัน
เลเซอร์กับอันนี้
น้ำมันนิวกูอ่ะตัวเอก็บีโอพีเลย
หนาวบ่ หืมทำไมแขนเป็นอย่างนั้นอ่ะ
จับมา เอามันร่วมล้างเดี๋ยวเร็ววะเออ
ตัวเล็กชื่ออะไร
เดี๋ยวมันนี่ก่อน ตัวนี้ดื้ออยู่บอกเออดื้อ
น้องนาย หนาวบ่ลูก
อ๋อกลัวมันต้องโทษเท่านั้น
หนาว <laughs> น้องนายหนาว
ก็ต้องโทษแล้วถึงเอาสูตรอื่นมาประกอบ
นี่มึงเบิ่งเอานี่
อืม
สูสังเกตแต่รูปร่างมันนะบอก มันเบิ่งด้วยงานเลยตัวนี้ประกอบงานกินนะ
อ่ะนะ
นี่เขากลัว
พักนะ
หัวตัวนี้
ตัวแรกเขากลัวนะ
ฮะเรื่องวุ่นๆที่
หัวเบิ่งอันนี้
เขากลัวนะ
ผู้ใหญ่เขาลุยกันคุยกันเล่นกันนะฮะมาดูเด็กๆเล่นบ้างนะสลับกันไปนะสลับกันมาแล้วกันเนาะนะครับ
นี่ เฮ้ยน้ำมันนี่ต้องอันนี้มัดเขียว อันนี้ต้องเบอร์อันนี้อันนี้มันต้องเป็นอันนี้นี่
ฝั่งนู้นผู้ใหญ่ฝั่งนี้เด็กนะฮะ
กูให้มันไม่ได้อันแดงเอออันแดงมันต้องมาอยู่นี่เออในเวลาประกอบแล้วกูตึงโหด
สองขาประกบเท่ากับหนึ่งขาได้
อืม
มันยังกับยาวกว่าเก่า
ถ้ามันเราประกอบเร็ว
เด็กๆพูดภาษาภูไทยนะน่ารักมากเลยนะ
นี่
ฟังไม่ออก
เห็นบอกก้มเดี๋ยวมันยังเอาเป็นขานึง แล้ว ขามันยังเอ้ยตัวใหญ่ก็คิดเออ
เออ
กูเจ๋งเบิ้งขาวน่ะอันนี้แค่ขาข้างเดียวเลย
ฟังไม่ออกเลย
เนาะ
ตัวใหญ่กว่าที่คิดเยอะ
โคตรยาก
ตื่นเต้นเหมือนตื่นเต้นหน่อยไม่ได้ดินเว้ย
เต บาลาบาลาบาลามาลามาตาเต
กูตื่นเต้นกูจะมาเลยกูไม่ได้ดินมาหึง ตัวนี้นะ กูเจ๋งจำได้บอกตอนที่เราดินตัวนี้น้ำมันโอมนะ
อ๋อตัวนี้ให้ยัง
อืม
ที่เอาไปซื้ออยู่ตลาดวันพุธนะ
ยูเถง ตัวนี้เขาดิ้นยูเถงว่าเราเนาะ
เอออยู่ตลาดวันพุธนะเอาไปหาซื้อนะ
มาลามาลามา
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่กว่าที่คิด
น้ำมันน้ำมัน มาลามาลา
มาประกอบเลยแหละ
ประกอบขาได้ละ ได้แค่เบิ่งแค่ตัว
ขาได้ราคามันยังเง่าเนี่ย
โตยังมีได้กดออก กดออก มาลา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 
บาราบาราเบราเบราเบราบา สมเบิร์นจ้า
ประกอบผมแล้วละเหลือเท่าหู อาเอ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 แป๊บแป๊บ
เบิ่งเอา ไอ้สัส
เอเอ
อืม
ตัวมันยังเง่าเลยไอ้สัส
ของกูมันต้องประกอบนั่นเหรอวะ เฮ้ยกู
มึงจะสีนะ
<laughs>
งี้พวกสีแดงแล้วมึงก็เบิ่งเอาเนาะ เลยมันงุมแดง
เฮ้ยทอดหูไม่ได้เลยไม่ทอดหู อาเอ
เดี๋ยว
เอเอเอทอด
ดึงลงกันซะดิหลุดเลย
ดึงไม่ได้
โอ้ยทางนู้นหมาเห่าอะไรเนาะ
มึงกูเจ๊งเขาไม่ได้ทอดหัวให้เขาเราเอาหูอย่างหนึ่งเซอร์มันบอกเขาไม่ได้ทอดหน้ากากหรือทอดหรือเขาเอาหูแบบเอาหูตัวนั้นมาเซอร์เลย
เฮ้ยม่วน ม่วนว่าก็ต้องใส่อันนี้ของมึงเออวะไม่ต้องทอดหู
ที่เราสีแดงมึงเบิ่งดีๆ
น้ำมันแล้วล่ะ
มันบอกอันนี้มันเป็นสีขาวเนาะแต่อันนี้เป็นสีเทาอันนี้สีขาวอันนี้สีแดงอันนี้สีแดง มันบอก
น้ำมันของกูแล้วล่ะ
สีนี้คือสีก็อันนี้
นี่กูไม่เอาอันนี้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวกูประกอบเธอเหมือนประกอบดินนะ
น้ำมันของกูแล้วล่ะ น้ำมันนี้
เท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งชุดเนี่ย
300
300ป๊อดแพงแท้
แพงแท้
เออนึกว่า200
นึกว่า300
แต่มันสนุกนะสนุก
มันสนุก
ไม่เอาสีเหลืองเนี่ยดีเลย เสร็จละ เออกูจะแบบวิธีประกอบที่ได้ล้างเลยเป็นล้างรักก็เอาแขนขาของแล้วแล้วล้าง
มันได้ทั้งหมดสามล้าง
ตัวสีฟ้ากูเหลือเท่านี้หมด คุณเต้ มาเตมาเตมา
ครับ
ปลาลาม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 าเตหัวหัวลูกหัวหัวลูกหัวหูหูหู
น้ำมันนี่ก็ตัว
โอ้ยเห่าอะไรกันเนาะทางนู้น
ขาว
โอ้ต้องรับอยู่แล้วไม่ได้ใส่
น้ำมันก็โตตัวสีขาว นี่น้ำมันเหลือสิ่งเนี้ย
อ่ะพี่นิกทำไมไปนอนอยู่ตรงนู้นน่ะ มานี่มานี่มานี่มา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  มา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 คิดถึงคิดถึงมาเจอกันหน่อยแล้ว
ปืนยิงหัวแตก
พี่นิกมาหน่อยแล้ว มามามาลุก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 วิ่ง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 คิดถึงคิดถึงคิดถึง ทำไมนอนท่านั้นอ่ะทุกคนดูพี่นิกนอนนะฮะท่าอะไรของเขาเนาะ ท่าอะไรของคุณท่านอนอ่ะ
มันก็ล่าง
ดูพี่นิกเขานอนนะทุกคน ดูท่านอนของเขานะฮะ
ได้ ถ้าบอกแบบว่าบอกให้ปีตองซะ เขาบอกว่าโอ้ป้าแค่เป็นหนูมีนี่กว่านี้ กูสุดเล็กกู แล้วกูมากินเนาะ
เบอร์จ้ะเบอร์จ้ะ
สวัสดีครับลุงพลบอยูไปธุระครับผม
อันนั้น ป้าอยู่ว่า
ป้าก็บอยูไปด้วยกันไปนำกันครับ พี่นิกมาแล้ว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 ลุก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 
ไม่อยู่บ่ป้าแตนก็ไม่อยู่บ่ จะเอานี้ไปมอบเดี๋ยวว่าจะให้เสือถ่ายรูปให้เดี๋ยวมาก่อนเนาะถ้างั้นเนาะ ถ่ายรูปให้ FC ดูไงเขาจะซื้อผ้าพันคอไป
บริจาค
ได้
อ๋อ
จากกันหนาวที่นั้นแหละ50 ตังไปแล้ว ก็เลย
FC จากที่ไหนนะ
เขาก็เลยบอกว่าถ่ายรูปให้ก็จะไปมอบ
FC ติดต่อมาทางไหนฮะ
ต่อมาทางไลน์นี่แหละทางอันนี้แหละ
อ๋อติดต่อมาทางไลน์
ทางอันนี้แหละเพราะว่าเขาซื้อของเราอยู่ไง
อ๋อ
วันก่อนอันนั้นยายนุกก็เสื้อ10 ตัวแม่บอกหอมไปมอบให้แล้วเสื้อคลุม
ครับ
เสื้อกันหนาวอันนี้จะเอาผ้าพันคอ
50 ผืนเหรอ
แล้ว ใช่50 ผืนหนึ่งก็รวบรวมแล้วกำลังจะไปมอบแล้วอยากให้เสือถ่ายรูปให้จะส่งให้แกดูไง
ครับ
เดี๋ยวถ้างั้นก็ตอนเย็นหรือพรุ่งนี้
FC ติดต่อมาทางแม่หวัง
ใช่ ถ้าใครสนใจผ้าห่มก็
นะฮะ
ได้เด้อบอกเลยนี่ร้อย ปกตินะขาย150อยู่หน้าร้านนี่แหละเราไม่ได้รวมบวกค่าส่งเนาะถ้าใครจะซื้อแล้วไปมอบให้เราก็จะเอาให้เลยกำลังแพ็คอยู่ฮะ
150 บาท ใช่ไหม
150บาท
ผืนละ150 บาท
ใช่ นี่แพ็คแบบนี้เลยใช่
ร่วมบริจาค นะฮะร่วมบริจาคสู้ภัยหนาวไปกับ
ลูกให้นะไปกลับด้วยกันที่เขาโพใช่
ทีมงานรีอานะครับผมนะฮะที่จะไปเพชรบูรณ์
ถ้าใครสนใจอยาก
21 22 23 นี้นะฮะใครสนใจนะครับผมนะฮะ
แต่ถ้าเอาเยอะก็ลดอยู่เด้อ
นะผืนละ150 บาทนะแม่วางคิดผืนละ150บาทนะฮะ
ผืนใช่ ถ้าเป็น10ผืนขึ้นก็
แพ็คให้ด้วย
จะนั่นอยู่ใช่แพ็คให้กำลังแพ็คอยู่
แพ็คให้เป็นผืนๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะ
เพราะว่าอันนี้เป็นผ้าห่มทอมือเด้อ
เป็นผ้าห่มทอมือ
ผ้าห่มทอมือของคนที่นี่
ครับผมนะฮะยังไงก็ทักไลน์มาหาพี่เสือได้นะครับผม
จ้าทักไลน์มาเลย ถ้า
ID Line นะ ID Line พี่เสือนะครับ 0615158545 0615158545 นะครับผม
เราก็จะแพ็คให้แบบนี้เลย
นี่นะแพ็คให้แบบนี้เลยนะผืน 150 บาทนะ
จ้ากำลังจ้าจ้า
นี่ใครสำหรับใครท่านใดนะครับผม FC ท่านใดที่จะร่วมบริจาคผ้าห่มนะครับกับกิจกรรมของรีอาแล้วก็ลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์นะครับที่จะไปวันที่
ใช่
21 22 23 นี้นะฮะ
วันที่ 21นี่แหละจ้า
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ
ก็มีเข้ามาเลย
เป็นผ้าห่มหนาทอมืออย่างดีหนาด้วยนะครับ
หนาจ้า ยิ่งซักยิ่งนุ่ม
ยิ่งซักยิ่งนุ่มป่ะ
จ้าซักแล้วจะนุ่มอันนี้เพราะว่าเขาทอเขาต้องใส่แป้งด้วยไง
อ๋อ ชอบกลิ่นแบบนี้จังเลยกลิ่นสะอาด
ใช่เป็นกลิ่นของฝ้ายนะ
กลิ่นผ้าฝ้ายทุกคนนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือกลางให้ดูนะครับผืนใหญ่ขนาดไหนนะครับเพราะบางที FC อาจจะ
ใช่กลางเลย
ไม่รู้เนาะนะครับ
ใช่
นี่นะฮะเป็นผ้าห่มแบบนี้นะฮะ
ผมพกติดตัวเดินทางอะไรประมาณนี้เนาะไว้ในรถ
นี่ทุกคน
อุ่นด้วยเด้อ
ผ้าห่มอย่างดีนะฮะผืนแค่150 บาทเท่านั้นนะครับ
จ้าถ้าใคร
เดี๋ยวจะแพ็คใส่ห่อแบบนี้ให้อย่างดีเลยนะผมนี่นะฮะ
ใช่แบบนั้นเลยจ้ะอันนั้นเลย
เพื่อร่วมบริจาคสู้ภัยหนาวให้กับ ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ทักไลน์พี่เสือมาที่ 0615158545 นะครับผม
ก็จะประมาณนี้เลยใช่
150 บาทเท่านั้นนะฮะ150 บาทเท่านั้นนะครับผม
แต่ถ้าเอาเยอะๆเราก็อาจจะมีลดเพราะว่าเราไม่ได้เสียค่าส่งใช่ไหม
ครับผม
เราเสียเฉพาะค่าแพ็คอย่างเดียว
ครับนะฮะ สวยสวยสวยลายสวยด้วยนะครับผม
ลายสวยจ้ะ